เป็นมาดามอยู่เมืองนอก ชีวิตที่น่าอิจฉาปู ไปรยา อวดหุ่นเที่ยวทะเลเมืองนอกสวยมาก ส่งตรงความแซ่บข้ามประเทศอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับดาราสาวโกอินเตอร์ปู ไปรยา ล่าสุดสาวปูคว้าบิกินี่ตัวจิ๋วโพสต์สุดเซ็กซี่นอนอาบแดดบนเรือ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว จะเป๊ะปังขนาดไหนนั้นตามไปชมกันค่ะเรียกว่าขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านกันเลยทีเดียว สำหรับเอ ศุภชัย เมื่อได้มีโอกาสเจอคุณแม่ของนางเอกสาวปู ไปรยา จึงถือโอกาสพูดคุยและถามคำถามที่หลายคนอยากรู้ เมื่อลูกสาวเคยให้สัมภาษณ์ว่า สามีนักธุรกิจ มิสเตอร์กวอดอภิมหาเศรษฐีชาวเอเชีย ที่เธอเพิ่งจะแต่งงานคนนี้นั้น คุณแม่เป็นคนหาให้ โดยเอ ศุภชัยได้เขียนข้อความไว้ว่ามาสัมภาษณ์แม่น้องปูว่าหาลูกเขยได้อย่างไร หาให้น้องลูกเอสักคนนะคะแม่ขา ซึ่งในคลิปคุณแม่ของปู ไปรยาก็ได้เล่าด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข ในวันแรกที่เจอลูกเขยให้ฟัง เพื่อนเรียกไปดูโหงวเฮ้งที่ร้านเสริมสวยเขา ไปดูโหงวเฮ้งผู้ชาย แล้วหม่ามีบอกว่าโอเค เอาเบอร์คนนี้ให้เลย หน้าตาใจดี เขาใจดีมากเห็นเขานั่งแล้วยิ้ม เขาไม่รู้จักปู ไปรยาด้วย เราก็รีบไปหาแมกกาซีนมาให้ใหญ่เลย เขาก็เงียบๆไป และเขาก็ไปติดต่อกันเอง แม่แค่ดูโหงวเฮ้งว่าคนนี้โอเคนะ ผ่าน เกือบจะขายไม่ออกแล้ว ลูกสาวหมามี